ัดนี้วันที่28กรกฎาคม2568ครั้งที่89ข้าพเจ้าน,นายนัทวัฒน์มณีรัตน์ขอถวายเสียงสวดสาธยายพระสูตรพระประิษฐและมวลต่างๆถวายไปผู้ทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและอจาจะอิรบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมัน่นมีสติและลึกได้มีสมาธิจดจ่อในขลังยัญชนังเดชโพสจังตอและเดชเถิดโปรดกราบพระรัตนาจัายอรหังสมมาสัมพุพทโตปการวัตพุตังปการตังอภิวาใจมิ สวากดิดขาตัวพักกตาธโมธมังนัมัสสามิสุปฏิปันโนพกักกตโตสังสังโกสังขังนัมามิปุตปูชาปัปเปริพินาตอหังสัมมาสัมพุทโธสุติลังปนิจิตภุโตภูเนหิธะละโมมาโนธานิพาะละมิหิจ่าทสติยาวัชีวังอาหาังพุทธังธม,มังสังขังสะระ,ะนังคัโตภูเชมิละตะนะตตะยังธมังจารามิโสทินา บทสดชุมนุมเทวดาสมันตาจักกาบะเลตุอัตากาจันตุเทวดาสัตตมังมุนริราชสัตุนันตุสขะโมกตังสักเกกาเมจารุเปตีริสิกะรัตเตจัตตาลิเกวิมาเนที่เปรละเถจักกาเมตารุวะนังคาหานีเกหะวัตุมหิเกเจปุมาจายันตุเทวะชจ้าลัทธะวิสัตเมยะกะกันทะพะนาคาตินทันตาสันติเกยังมุนิวาลาวาจนังสาธะโวเมสุนันตุธรรมะสมานาคารโยมันตันตาธรรมะสมานาคารโยมันตันตาธรรมะสมานาคารโยมันตันตาบท นะโมตตสสพภะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธสสะนะโมตัสสพภะวะโตอะระโตสัมมาสัมพุทธสัะนะโมตัสสะภะกโตอะระโตสัมมาสัมพุทธสัจนะโมจตสังะกโะระโตสมมาสัรพุังัจะมิสังฆังสะระัตสัมมติปิพุทธังสะโมังสัจาะโกตอะระตสัมมาสังพุทธสัจมจตสัติะิะัตัมาสมพุทธัจนามจตสัพพะโกตอะระโสัมมาสัมพทธัจนะมจตสติะิสัมังสารนะงมัจามิ โอสถสัจจกิริยาคาถานาตีเมสานังอัญญ์วัตรเมสานังวะลังเอเตนะสัจจวัตเจนะสัจจิเมหตุสัพพทานนาตีเมสานังอัญญ์ธรรมโมเมสานังวะลังเอเตนะสัจจวัตเจนะสัจจิเมหตุสัพพทานนาตีเมสานังอัญญ์สังโฆเมสานังวะลังเอเตนะสัจจวัตเจนะสัจจิเมหตุสัพพทานโอสถติรัตนปานะปะนามะคาถาพุทธังนะเมรัตนปูตะสุรีรติตังธรรมนะเมรัตนปูตะวิสุทธิสารังสังขังนะเมรัตนปูตะสุรีรติจิ เอตังนะเมติรัตนังรัตนตยะวะหังสัมมาสัมโมสาลิตะวัตถุวิเศษะปูตังอัญโยยานยุตตะภุณโยคะวะสัปะวะตังอสุมิตยามหิปิตาเทวยะถาติทันเตเกกังวินาตทิตาเลสมะสัมภเวนะโตเกกะทาติจะติเลจะตาตุููตังทำพีระยานวิสยังอติอติทัทธสัตถังอินโยหิปติตะชะเนหิ วิญญะลูปังโลกามิเอเกหิจิกัตจุปัตสัมภะติอย่างเกศจิตสุทุวิจิตังพุณิกายะตายะนาเมหิเยวะชนะตายะสุวิสุตัมเปกสมุปตสตังมณนะสิสุธะปัสสาทะสานังอุญญธิกานะมะสมุตตมะปุณณะภูมังทุกขาปมุจนะนบุคขะสารานักระตานังปูชาละเหสุปัมะมังอภิปูชะ เจออย่างนิพพานะสัจจิกิริยายุปะนิสัตสัจจะถัาางสัมมากิเลสัมมะละโสธนะสิทธิยาจะทาธุหิอัตตกุสะเลหุปะเซวนียังปะเนหิจามิสารนังฆะมะนียะเนเมวะตัสมาหิตังติรัตนังสารนังฆะตจมหะรัตินที่วังฆะนะเนสุนมสัสสมานาปูเชมะจาปิสัสะาตาังสัพปุปะสันนะ จิตตาตถานุป,ปาลิจาริยาสถาราตาจะาปุญญะตตะสุกเตนะสุขีพระเมมุตเตชันะตตะจะสถาปิสุปฏิโหนตุโยจะเอทะธรรมวินายามิปปมาณาปูโตโลกุตลาภิสมะโยนิยโตสุโพชังตโสปนิสยะจะยายะอญามิอยามิโย,ยตุวัตุเดเยปร,ริจิตโตสุปัสสะทะกาโล นมะกาลสิทธิกาถาโยจกกุมาโมหะปราปัโทสามังวุระพุทโธสุขโตวิมุโตมารัสสะปะสานิมิโมจะยันโตปาเปสิกีเขมังชนะตังวิเนยังพุทธังวลันตังศิรสานามิโลกัสสนาขจวินายกันจะตันเตชสาเตชยาสิทธิโหตุสปันตารยาจะวินายเซเมนตตตัมโมทะโชโยวิยาตัสสะสัตถุสัตเจสิโตกัสสะวิสุทธิมังคัง ติจานิโกนัมทะรสะทาลีสาตาวโหสันติกโลสุจินโนทำมังวัลนตังศิรสานามิโมหะปะทาลังสุปัสันตทาหังสันเตชะสาเตชะยสิทธิโหตตสัพพันตระยาจวินาเเมนตตสัทธมะเนาสุขตานุโคโยโลกาสัตปาปุปปะกีเลสะเชตาสันโตสยางสันตินิโยชะโกจะ สวาสขาตธรรม,มังวิธิจังกาโลติสังฆังวาังตังศิลสานะมามิพุทธานุพุทธังสามาสีศิลี่จริงตันเตชสาเตชยสิทธิหนตุสัพพันตระยาจะวินาเซเมนตุอสวดนโมการอัฐกาคาถา,านะโออาลาโตสมมาสามัามพุทธะเมสีโนนโมโอตมะธรรมะสวัสวาขาตเสวะเอนิทะนโมมหาสังฆังสาปิวิธวิสุทธศีลทิติโนนโมโอมาตายารัตสะานะ รัตนะต,นตยัสสะสาธุกงนะโมโอมาการตตัสสะตสสวะตัตุตยัสสะปินะโมกาละปะพาเวนะวิคันจันตุอุปัฏวานะโมกาลานุภาเวนะสุวัติโหตุสัพพทานะโมกาลสัตเตเชนะวิชิมหิโหมิเตชวาพอสวดมาสมัยสูตรเอวเมสุตังเอกังสะพยายามพระกวาสเกจุวิหารติกาปิลบับผู้ตุสมิงมาวันิีาตาพิขุสังเนนะสติปัญจวัฏิหิพิคุสติหิสเปหหวะลานติจิตทัศหิจะโลกกาตตุหิเทวตาเจปุเยนะสติปิตตาหุนติ พระขวัตตังทัศนียาพิขุสังกัจจะอัจโกจตุนังสุทตาบาสกายิกานังเทวานังเอตตะท้าโอติยังโกภควาสักเกสุภิหารติกาปิละวัตถุสมิงมาวณีมาตาภิกขุสังเกนัสติงปัญจมาติหิพิคุสติหิสเปหิวะอหันติหิตาหิจะโลกะตาตุหิเทวตาเยปุตินัสนิปิติจาวุติพระขวัตตังทัศนียาพิขุสังกัจจะอายานุนะมายังปิเยนะภควาเตนุปะสังกะเมยามะอุปสังกรรมิตวา พระคัมโตสันติเกปันเจกกะกาถาปัเสยยามาติอัตโกตาเทวตาเสยยาตาปินามะพระละวะปุริโสสัมมาทิสังวาภาหังสัสายเลยาปัสสาลิสังวาภาหังสัมพิเชยยะเอวะเมวะสุตตาวเสสุเอเวสุอัตตะลาหิตาพระคัมโตสปุระโตปาตุระหังสุอัตโกตาเทวตาพระกันตังอภิวาเตตวะเอกามันตังอัตังสุเอกามันตังทิตาโคเตเอกาเทวตาพระคัมโตสันติเกอิมังกาทังอภัสติมหาสมะโยปวะนัสเสิงเทวะคยาสมาคตาอาคะตัมห์อิมัง ธรรมะสมายังทักกิตาเยวะอปะลาธิตาสังกันติอัตโกอปะลาเทวตาภะคะโตสังจิเกอิมังกาทังอปัสสิอัตตะพิกวบตมัตตาหังสุจิตตังอัตโนสุจุกะมะกังสุสาลาธิวะเนตานิฆะหิตวาอินทิยานิละกันติปฏิตาติอัตโกอปะลาเทวตาภะคะโตสังจิเกอิมังกาทังอปัสสิเจตวา กีลังเจตวาปริคังอินทากีลังโอหะจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมาราจักุปตาสุตันตาสุตูนาคาติอัตโกอัปปาราเทวตาสัคโตสัตจิกอิมังกาตังอัปปติเยเกติพุทธังสรณักตาเตนะเตกามิสันติอปายาภูมิงปะหายามานุสังเซหังเซวะกายังอภิปะลิปูเลสันติติอัตโกภควาภิกุอมัตเตสิเยปุเยนะภิกเวทัสสุโลกาธาตุสุเตเทวตาสันติวจิตาหติต้าทาคตังทัสสัญญาภิกุสังกัญจะเยปิเตภิกเวอเฮสงอติตะมัทนัาหาโตสัมมา พักวันตานังเอตตะปลัมมเยวะเทวตาสันนิปติตาอาเฮสุงเตยยธาปิไมหังเอตะละหิอาจิกเยปิเตภิกเวภาวิสันติอนาคตะมัตตานังอาหารตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิพักวันตานังเอตตะปลัมมายวะเทวตาสันนิปติตาภาวิสันติเตยยธาปิไมหังเอตะละหิอาจิกิสัมมิภิกเเวเทวะกยานังนามามิกิติยิสัมมิภิกเเวเทวะกยานังนามามิเตสิสัมมิภิกเเวเทวะกยานังนามามิตังสุนาสาธุกังมานะสิกะโลทะปาสิสสามิเตเอวัมปันเตสิกเกว โอเตพิกโกะกัโตปัญจโสสุขภคกวาเอตถโบจะสิโลกะมนุษย์กัสสามิยะัตถุมาตาทัสิตาเยสตากิริกะปลังปิอิตตาสมาอิตาปุตุสิงหาวระดีนาโรมะหังสาพิสัมพุโนโอทาตมะนาสสิตาวิปะนัสันนะมะนาวิลาปิญโยปัญจสเตวัจตตาวาเนกาปิลาวัตเวตาโตมัตเตยสัตตาวาเกสัตเตเนระเตเตวัคยาปิกันตาเตวิชานาตาพิกโวเตจะอัตปะมะกรุงตุวตวะพุทธัสสะสัตตังเตสัมปาปุระหุจานัง อัมนุสานะทัศนังอเปเกสตะมัตสกุงสหัสังอัตตังสัตตังเอเกสหัสสานังอัมนุสานะมัตสกุงอเปเกนันตะมัตสกุงทิสาสภาพุทธาหงตันจะสปังกับปัญญายับวะวิกิจวานะจักุมารจะโตอมะจะยิสตาสาพเกสัเนระเตเทวกยาพิกันตาเจวิชานาตาพิโกเจโบหังกิจจิสามิคิราหิอนุปุตผสมสหัสสานะจะขายภูมมากาปิละวัตวาอิติมันโตชุติมโตวะนัมโตเจสเจนโมทัมมานาพิกโมุพิกรณ์สัพพิจินัง จสหัสสาเหมาวตายขานานนะต่วันนีนที่มันโตจุติมัโตวันนั้นโตจโนมธามนาพิกโมพิกลงตวิตินกนังสาตาคีราติสาหัสสายขานันนะแต่วันนี้นที่มันโตชุติมันโตวันนัตัโตจิโนมธท่ามนาพิกโมพิกลงตะวิจินกนังจินเจเตโสรสาหัสสายกขานันนะต่วันนีนที่มันโตุติมันโตวันนัตัโตจะสะจโนมธามนาพิกโมพิกลางตะวิจิงก็นังเวสามิตาปัญจสตายแขานันนะแตาวันนีนที่มันโตชุดตีมันโตวันนั้นม สัตนิเวสนังปิญโยนังสัตตะสหัดสังยักขานังเปยยิรูปปาสติกุลมัยโลราชขัยโกโสปะคะสัพติจิมวังปุริมัจจะทีสังราชาทัตตะละโธปะสาสติกันทัปนางอาทิติมาราชายะสตติโตปุตจปิสตาภาโวอินชนะมาภาปรลายที่เปนโตชุติเปนโตนัมเปนโตยะสัจจโนมุตถมานพิกามุพิการาสัพติจิมวังทักกิณัจจะทีสังราชาวิรุฬหโหสัพปะสาสติหยบกุมพันธานาอาปิติมาราชายะสตติโตปุตจปิสตาภาโวอินชนะมาภาปรลา ที่มันโตทุติยมันโตน้ำมโตยัสสัจจโนมุทภมานาภิกขมุงภิกรังสัพพิติงคุณังปัจจิมัจจติสังราชาวิโรปโกปัสสาสติกาคานังอธิปติมาราชายัสสัจโตปุตตปิตตสาภาบวชชนะมาภาภะไรที่มันโตทุติยมันโตน้ำมโตยัสสัจจโนมุทภมานาภิกขมุงภิกรังสัพพิติงคุณังอุตตะลันจจะทสังราชากุเโละตุปัสสติกาอังคะยักขานังอธิปติมาราชายัสสัจโตปุตตปิตตสาภาบวชชนะมาภาภะไรที่มันโตทุติยมันโตน้ำมันโตยังสสัจจโนัง ภูริมะที่สังทัตตะละโถทักกิณีนะวิรุณโกปะจิตเมนะวิรูปโกอุเบรอุตรังที่สังจันตะโรเตมหาราชาสมัมตาจัตุโรทิจฉาทันทัตละมานาอัตถสมานิกาปิละวัตเวเตสังมายาเปโรทัสาอากูวัจจะดิกาสักายมายากูเวนทุเวบณทุวิภูเจวิภูโตสหกันทะโนกามมเสโตจะนินนมันทุนิมันทุจะปะนาโตโอปะมัตโยจะเทวัสุโตจะมาตาริจิตตเสโนจะกันทะโพนะโรราชาจะโนสะโพอากูปัญจสิกโกเจวติปุรุสุริยวัชสาเอเจจันเยจัราชาโน กันทปานะสหราชูพิโมทัปปานาภิกษังภิกขะังสวิติตรีมณังอาทากูนาภาษานาคาเวสาลาสะตัญจกากัมภลตตะละอาคูเปยายกาสะยาติภิยามุนาทัตตะรัชจาอาคูนาคายัสสติโนเอลาวันโนมาานาโกโสปะคัสวิติตรีมณังเยนาคาลาเชสหะสาหะรันติทิพาทิชาปาคิวิสุทธะกักขูเบหายาสะเตวนามัชาปตตินติตราปุปปนาอิติเนศนามังอปัญยะ ยันตทานาคราชานณมาสิทุปันาโตเกมามากาศิพุโตสันหายวาจายุปะวยันตานาคาสุปนาสันวนะมากังสุพุทธังทิตาวะิีรหัตเถนะสัมพุตังสุสุลาสิตาภาตโลวาสวเสเตอิติมโตยัสสจโนกาละกจามาพิสมะเอสุราเทนะเวคาสาเวปาติติจุติติจัปาราตวนะโมจีสาสันตังตัตันจะปริปุตตานังสเปเวโรจนามกาสันนังหิจวาพระดิเงเสนังพาหุปัตทะบุปาขมงสมะโยธานิปัตันเตปะ ปกุณ <mean> ังสัพพิจิณภดังอะโปจะเทวาปทิวิจะเตโชวโยตหากรมงวะรุณาวารุณาเทวาโสโมจะยะสัสสาสหเวตากรุณาการิกาอาโุเทวายะสิโนทัสเจเตทะตากายาสเปนะนัตวานิโนที่เป็นโตัวทุติยมตัวนั้นตัวยะสินโนโมทัมานาภิกกรมงภิกขังสัพพิจิณภนัง เวทูจะเทวาสารีจะอาตมาจะตูเวยามาจะทัตสุปนิสาเทวาจันทัมาคูสุรกิตาสุริยสุปนิเชยัสตาเทวาสุริยะมาคูปรักิตารักขตเจนิบุรกิตวาอากูมันทวะลาหกาวสุนังวาสโบเสโตสโกปะคราปุรินโธนทัตเสเตทัตสากายาสเปนานะตะวันิโนทิปโตชุติปิโตนัมโตยัติจันโนโมทัมมาณิกโมพิกังติวิติกนังอาสากูสาปูเจวาชรามะกิสิกาลิวะอริทกาจะโรชาตุมาปุพะนิพาสีโนวัดูนาสะธรรมมาจะอัตุตาจจะอเนชกา สุเลยะลุจิลาอาคูอาคูวาสะวาสเนสีโนทะเสเตระตากาญาสเปนันนัตตะวณิโนที่เป็นตัชุติเมันโตนะเป็นตัวเจ้สถิตโนมวัมมนามพิกงมงพิกกรณ์สัพพิจิณนังจะมานามาสมานามาโนสามานุสุตมาติตตาปตุสิกะอาคูมาคูมโนปตุสิกะอาสาคูหานละโยเทวาเจยะโลหิตะวาสีโนปาลคามาปาลคามาคูเทวาจัสสถิโนทะเสเตระตากาญาสเปนันนัตตะวณิโนที่เป็นตัชุติเมันโตนะเป็นตัวเจ้สถิตโนมวัมมนามพิกงมงพิกกรณ์สัพพิจิณนัง สุกากัลุมาอรุณาอากูเวกานาสาธาโอทาตะกายหาปามอกาอากูเทวาวิจักขณาสัทธามัตตาหาลักชามิตรกาจะยัสัตสิโนทนะยังอาคาปจุโนโยทิสาอภิวัสติอัตตเสเตทัสตากายาสเปนานะตะวันนิโนทิมุตโตชิติมุตโตวะนัมโตยัสัจจรมรธัรมนาภิกรมภิกรังสัพพิสติพลังเกมิยาดุสิตายามาอัตกาจะยะสัตสิโน สามพิจการามาเสตถาจตินามาเจอาสวานิมารลติโนอาคูอาถากูปารณิมิตาสังติจักากายสเปนานรัตวานิโนทิปโตชุติปโตนัปโตยศตจุนอมอธามานาพิกกมุงพิกกลางสัพพิจินังสันเถเตเทวานิกายาสเปนานรัตวานิโนนานวันวะเยนะอาคักฉุงเยจันเยสะทิสาสะหะหาบุตตชาติมะคีลางโอคตินะมัณณาสวังทักเกโมคะตะลังนาคังจันทะวะอะสิกาติตังสุขะมาปรมาโตจักปุตตาอิทิปโตสะสันนังคุบาโรตินโสจะ โสปคาสมิติิงวะนังสาสะพรมโลกานังม้าพมมาพิจิตติปุปปะนโนพุตติมันโตสมาพิสมากายโยวิยัสสัสิโตถ้าเศษอิสระอากุปัญเจกะวะสสะวัตติโนเตสัจะมัชชะโตอาคาหาริโตปริวาวิโตเตจ่าสเปอภิกันเตเสินเทเจเวสปามะเกมาราเสนาภิกามิกปันสักันหาตาปันทิยังเอตักการหาตาปันทตะละเกนะปันทะมัตุโบปะมันตาปริวะเลตะมาโวมุจิตะโกจินังอิน ติตตตะมาเสโนกันหาเสนังอเปสยิปานินาตะะมาหจจะสลังกตวานะเมระวังยะถาปาวุสโกเมโกทันนยันโตสวิจุโกตถาโสปัจุทาวติสังกุตโรอัสยยงวเสตัยจัสปังอปิญญายะปันวะวิกิตวานะจักรุมาตโตอมัตยิสัสสาวเกสัสนระเตมาลาเสนาภิกันตาตวิชานาาภิกโวเตจจะอัตปามะกรุงสุตว่าพุทธัสสะสัังวีตะกาเกปะกามงเวสังโรมัปิอิชโยวิสเพวิทิตะสังฆามาภะยาติตายสสติโน โมทันติสหภูเตหิสาวกาเตจัดเณสุตาติบทสวดมังคลาสุตตังอะเสวนาจะภาลานังปันทิตานันจะเสวนาปูชาจะปูชะนียานังเอตมังคละมุตมังปาติโลปะเทสะวาโสจะอุเปจะตันตะบุญยะตาอัตตะมะสัมมาปะนิจิจิทิจะเอตมังคละมุตมังพาหูสันจันจะสิมปันจะวินโยจะสุสิกิโตสุภาสิตาจะอาสยาวาจา เอตมังฆะโรโมตมังมาตาปิตุอุปัฏฐานังปุราปุตตะลาลัคขาลัสสะสังฆโหอนาคุราจะกัมมันตาเอตมังฆะรโมตมังทานัญจะธรรมะจารยาจะอาจาสการอนัญจะสังฆโหอนามัชานิกัมมานิเอตมังฆะรโมตมังอารติวิรติปะปามัชฌาปานาจะสัญญโมอปะมาโทจะกพัมมะธรรมเมสุเอตมังฆะรโมตมังขาระโวจะนิยาโตจะสันตุจีจะกตัญญุตากาเลนะธรรมะสวัณงเอตมังฆะรโมตมัง ขันติจะโสวตจัสตามะสมนานันจะทัศนังอักกาเลนะธรรมะสากัญจาเอตมังขารมุตมังตาโปจัปมัตจริยจะอาดิยสัจจานัทสนังอริพานะสัจจิกิริยาจะเอตมังขารมุตมังพุตทัสสะโลกะธรรมะหิจิตจังยัสสนะปรมปฏิอสโกังวิรัชังเกมังเอตมังขารมุตมังเอตาทิสาลิกัตวานะทัพพัฒมะปะราทิตาทัพพัฒตโสทิงขันขันติตันเตสังมังคะระวุตตมันติ บทสวดรัตนปาลิสยังกินจิวิตังอิทะวาหุรังวาสเกสุวายังรัตนางปริตังนโมสัมังอิทิตถาคเตนะอิทัมปิผู้เทรัตนางปริตังเอเตนะสเจนะสุปฏิโหตุคะยังวิลาคางอมตตังปณลิตังยะทัชะคาสักยมุนีสมาหิโตนะเตนะธรรมเณนะสมาติกินจิอิทัมปิธรรมเณรัตนางปริตังเอเตนะสเจนะสุปฏิโหตุ ยามพุทธเศถะปาริดวัตนียีจุจิงสมาธิมานันตะลิกกัญยมาหุสมาธินาเตนะสมโณวิชิตีอิทํมปีตเมรตนางปฏิตังเอเตนะสเจนะสุปฏิโหตุเยปุคราตตะสตังปัสสะตตาลิเอตานิยุคานิโหติเตทักกิเนยสุขตัสสะสาวกาเอเตสุตินานิมหัปปารานิอิทํมปีสังเกตรตนางปฏิตังเอเตนะสเจนะสุปฏิโหตุเยสุปยุตตา มะนะสาทันเหนะนักกามิโนโหโกตมะสานะสะนำหิเตปฏิปตะอมตังควยคายหาลัทธามุธานิพุติงพุทธมานาอตทำปีสังเขรัตนังปฎิตังเอเตนะสเจนะสุวติหุนตุขีนางปุรานังณวังนัติสัพวังวิรัตติกิตายติเกสะปะวัสมิงเตกีนาปิชาอวิดุลหิฉันทานิปินพันติทีลายฐานยามปะติปอตทำปีสังเขรัตนังปฎิตังเอเตนะสเจนะสุวติหุนตุ บทสวดธรรมบทาสหัสสวะอัตตาหาเวทิจังเสยโยยาจาย,ยัางอิตาลาปชาอัตตะทันตัสสะปรสสนิจังขันยตาจาริโนเนวะเนเทโวนัคันสะโณมาโลสหพมนาจิตังปะอป,ปะจิตังกะยิลาตถาลูปัสสักันตุโนบทสวดเกตฑุตตะสุพาสิตะมิทังเตนะภะควตาชนะต,ตาปัสสตะอรารตาสัมมาสัมพุเตนะเอทะกุมเหมา อนุสสเมนะมาปะลัมมะปะลายะมาอิติกิลายะมาปิตากกสันปะคาเนนะมาตักกะเฮตุมาระยะหิตะเฮนะมาอากาลาปะลิวิตักเกนะมาทิจินิชานักขันติยมามะปะพะลูปะตายะมาสัมมา,นาโนโลคาลุยะธาตุมาเมเหอาตตะนาวะชะเนยตาอิเมตามาอากุชลาอิเมตามาสาวะจยาอิเมตามาวินิยุกขลาหิตาอิเมตามาสัมตา สัมมทินนาอหิตายะสุขายะสังวัตตนติอัตตะตุเมเหปะชะเอยยาตะยาธาตุเมเหอัตตะนาวะชะเลยยาตะอิเมตมากุจลายเมตมาอนวัพชัอิเมตมามินยุปัสสันธาอิเมตมาสรมัตตาสมาทินนาหิตายะสุขายะสังวัตตนติอัตตะตุเมเหอุปสัมปัญชะวิหะเลยยาถาติบทสวดอุปเนยสูตรอุปะเนยติสิปะ ชีวิตัมมะปัมายุงพระรูปะนิจ <midnight> ัตสนสัน <humid> ติตานาเอตังพระยังมรณะเปกะมาโนพญญานิกัญยราทะสุขาวะหานิอุปปณิยติชีวิตตัมมะปัตมายังพะรูปะนิจัตสนสันติตานาติเอตังพระยังมรณะเปกะมาโนโลกาวิสังปะชะเหสันติเปโกโยทะกาเยนสังยโมวายจายุทะเจตสาตังสัสสะเปสัสสะสุขายโหติอย่างชีวมาโนปะกะโลติปุญยังธรรมโมหเวรักขันติธรรมจาริงธรรมโมสุตินโนสุขะ มาวะหาติเอสานิสังโสธมเมสุจินเนนักุกะติงพันชันติธรรมจารีสัพเเสังขารานิจติยถาปัญญายะปัสติอัตตนิพินจติทุกิเอสะมะโกวิจุติยาสัพเเสังขาราทุกขาติยถาปัญญายะปัสตินิอัตตนิพินจติทุกิเอสะมะโกวิจุติยาสัพเเสัมาตานัตตาติยถาปัญญายะปัสติอัตตนิพินจติทุกิเอสะมะโกวิจุติยาปสุอปันนักะชารดกอปันนักขานะเมเกธุติยัง อาหุป,ปักกิกาเอตทัญญายะเมทาวีตังกันเฮยะอปันนัก,กงังปาหงเวสรล,ละนางยันติปัพระตานิวณะนิจเจอารามะลุกขะเจตายานิมานุสสาวยะตัตจิตาเนตังโคสลนังเกมังเนตังสนามุตมังเนตังสนามากรรมาสัพพทุกขาโมุจติโยจะพุทธัสสะธรรม,มัญจะสังกัญจะสะารนังคาโตจะตาริอริยสัจจานิสัมปันปัญญายะปัสติทุกข,ขังปัต ทุกขะสมุตปาทางทุกขะสัจจะติติกมองอริยะจะอัตถกิกังทุกขูปะสมาคะวินังเอตังโพสันนังเจมังเอตังสารนามุตตะมังเอตังสันนามะกัมมัสัพพะทุกขาปมุจจติอดสวดปันเถกะรัตตะพาถาอะติจังนานวาคะเมยยะทัปปะติกังเจอะนาคาตังบุคคลไม่กําเนิดถึงที่เรื่องแล้วไม่ควรมุ่งหวังสิ่งที่ยังไม่มาถึง ยะถาตีตัมปะทีนันจังนาปะตันจะอนาคตังสิ่งใดล่วงไปแล้วสิ่งนั้นก็เป็นนันลับไปแล้วและสิ่งที่ยังไม่มาถึงก็เป็นนันยังไม่ถึงปันจุป,ปันนันจะโยธรรมังตตะตะวิปัสติอสังอิลังอสังกุดปังตังวิธามะนุประรัวเยก็บุคคลใดเห็นแจ้งธรรมปัจจุบันไม่เงนแงียไม่กอนแก่ในธรรมนั้นนั้นได้บุคคลนั้นพึงเจริญนั้นดึงดึงอยู่ให้ปลูกโปงเถิด อันเจวะกินจาตามาตับังโกชัญญามรณะสุเวพึงจำความเพียเสในวันนี้ใครเราจะรู้ความายในวันพุ่งนะอิโนสังกะรันเตนะมหาเสเนนะปัจจุนาเพราะว่าความปัดเพี้ยศกับปัจจุราผู้มีเสนาใหญ่นั้นย่อมไม่มีกับเราทั้งหลายเอวังวิหาริมาตาปิงอโหรตมะตันทิตังตังเวพันเจกะรัตโตติสันโตอจิคเตผู้นิติพระมุนีผู้สนบย่อมเรียบบุคคลผู้มีปกติอยู่อย่างนี้มีความเพียไม่เกิดการทั้งกลางวันและกลางคืนนั้นแล้วว่าผู้มีราตีหนึ่งเจริญด้วยประการชนน อดสวดพินหาปัจจะเวขาณปาทะชะลาตามโมวิหิตชะลังอนัตติโตเรามีความแก่ไปทำราจ,จะรบวงพ้นความแก่ไปไม่ได้พยาธิธรรมโมวิหิตพยาธิอนัตติโตเรามีความเจ็บแพ้ไปทำรายจ,จะรบพ้นความเจ็บแพ้ไปไม่ได้มาณนะธรรมโมวิหิตมาละนังอนัตติโตเรามีความตายไปทำราจะรบพ้นความตายไปไม่ได้ตัปเปหิเมปิเยหินะมาเภหินานาพาโบภินาพาโบเราจะเล่าเวทไปต่างๆคือเราะจะต้องพัดปากงจากของรักของเจริญใจทั้งหลายทังง้งปวงกรรมมัสสะโกมหิกรรมะทายาโตกรรมะพัน โยนิกรรม,มะพันธุกรรม,มะปฏิสารโนเรามีกรรมเป็นของของตนมีกรรมเป็นผู้ให้ผลเกีกรรมเป็นดันเกิดมีกรรมเป็นผู้จิตตามีมกรรมเป็นพื้พึ่งอาศัยยังกรรมาารังกฤตสามิการายยานังวาปาการรมวาตัสสะทายาโทภาวิสามิเราทำกรรมอันใดว้เป็นบุญหรือเป็นบาปเราจะเป็นทาย,ยาทคือว่าเราจะต้องได้รับผลของกรรมนั้นนั้นสืบไปเอวังอเมยิอภินหงังปัจจะเวกิตจพังเราทั้งหลายควรพิจารณาอย่างนี้ทุกๆวันเชิญ บทสวดเทวตาอุยโยชาณคาถาบทส่งเทวดาทุกขปจจานุกาปัจจปตาปนิปยาโลกปตาจันิโสกาโทนตุสัพเพปิปานิโนเอตาวตาจะอะเมหิสัพพตังปุญญาสัพพตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพพะสัมปติสิจารณังทันตุสัตยาสีรังคัสทันตุสัพทาภาวนาภิรตาโหตุกันทันตุเทวตาคาตาสัพเพพุทธะปรตปตาปเจกนั่ยังวางจานัจจิเจนะละขังปเทวิสปโส อดสวดเทวตาปฏิธานกถายาเทวตาสันติวิหารวาสินีติวเปกะเดโพธิกเะเดตอิงแตอิงตาธรรมะทานนะพระวันตุภูติตาติทิงกะโลนแเตทะวิหารวัตะเดเทราจามัชานภกาจารพิโกสาลามิกาปานปติอุปสกกาคามาจาเทสานิคมาจาอิสราสัมปานะภูตาสูกิตาพระวันตุเตชะราผู้จายปิจะอันทัสัมปวาสังเสสชาตาอัตวาอัตโวปาติกานิจานิกัรธรรมะวลังปตินจะเตตเปปิทุกัสกัลโณตุสังขยัง คาตุตีรังตะตังธรรมโมธรรมัตลาจักปุกราสังโฆโหตุธรรมโควะอัายะจะปอิตายะจะอัมเหรักตุตัตโมสัมเปปิกธรรมจาริโนโอดิงสัปปะปุเนยามะอัมเมอริยปะเวทิเตบทสวดสัปปะปฏิฐานะคาถาคุญยสิกธานิกตัสยานิจานิกตามิเมเตสัญจัปคิโดโหตุจตานันตปามานะกาเยปิยาคุณะวันตาจะปไมหังมาตาปิตาทโยทิจาเมจัปยะทิจาวา อันเยมัชตะเวริโนตตาติจันติโสกัสมิงเจภูมมาจากตุโยจิกาเจปเจกจาตุโวติกาลาสังสารันตาพระวาพระเวยาตังเยปฏิธานาเมอนุโมทันตุเตสยังเจจิมังนับปัชานติเทวาเตสังวิเวทยุงมยาธินนานปุปญญานังอนุโมทนาเหตุนาสเปสตาสตาหุตุอเวลาสุขาธิวิโนเคมะปัทญจะปปนตุเตสัสสาสิชัดตังสุภา ขอสัตว์ทั้งหลายไม่มีที่สุดไม่มีปะมาณจงเป็นผู้มีส่วนแห่งบุญที่ข้าพเจ้าได้ทําในบัดนี้แหละแห่งบุญทั้งหลายอื่นที่ข้าพเจ้าได้ทําแล้วคือจนเรไดาเป็นที่รักที่มีคุณมีบรรดาลับิดาของข้าพเจ้าเป็นต้นที่ข้าพเจ้าได้เห็นหรือไม่ไม่ได้เห็นแลสัตว์ทั้งหลายอื่นที่เป็นกลางแลมีเวรการตั้งอยู่ในโลกอยู่เกิดในภูมิสามเกิดในกาเนิดสี่มีกันท่าแลกันหนึ่งแลกขันสี่ท่องที่ย่ในภพน้อยแลภพใหญ่สัตว์เหล่าใดทราบการให้สบุญของข้าพเจ้าแลขอสัตว เพราะเหตุคือโนธนาบุททั้งหลายที่ข้าเจ้าให้แล้วขอสัตว์ทั้งปวงจงอย่ามีเวรอยู่ไปสุขสมบเถิดและวจงติดตามอันเกษมเถิดขอความหวังอันดีของสัตว์เหล่านั้นจงสําเร็จเถิดด้วยและภาพแห่งสัจจายั่งด้วยภาพแห่งการเปลี่ยนนิสสงแห่งการบูชาพระรัตนตรัยด้วยการสัจจะบทสวรรคพระสุขคราชดีแล้วข้าเหล่านี้ขอความสุขสวัสดีจงเกิดมีแก่ข้าพเจ้าขอพ้นจากทุกข์ภัยทั้งปวงขอให้ข้าพเจ้าจะโดยทั้งดาวทั้งตาขอโจ้าเทีทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายปลโปรดอนุโมทนาในการสัจจะบมดและธรรมะเหล่านี้เมือ่อน้อมทนาและโปรดอําเบยพอรให้แก่ข้าพเจ้าและวัตถุมงคลพระกิ่งปิฎิวิราโยจนมือที่ยยสำเร,ร็จในทางร้อนวัดบวรนี้ได้พิหารตลอดจนวัตถุมงคลทั้งหลายที่สังสิ่งสร้างขึ้นทั้งที่ผ่านมาและที่จะจะ,จะสร้างอนาคตขอจงเปลียนด้วยอนุภาพแห่งพระปริญญากรรมอ่อนโทนในพระคาถาต่างๆของจงสําเร็จศักดิ์สิสสทธุประการเกิดสาธุ บุญกุศลของข้าพเจ้าทั้งหลายเกิดจากการสวดมนต์เจริญภาวนาครน้อมสบายน้อมฟื้นบูชาธรรมาวบูชาสังฆบูชาขอผลบุญนี้จงส่งถึงผู้มีเจตตาโลกเสด็จบุเจริญจิตภาวนาทุกท่านขอปลอดจากภัยภัทั้งกรมพ้นจากอับทุกกาทุกการทั้งสิ้นจะประสบความสำเร็จจอรุ่งเรืองในที่การงานชาติต่อข้าราชการทั้งหลายสมดุลพอยพร้อมด้วยชนะศาสตร์สวัสดิ์บุญธรรมสมบัติมีตกต่างเห็นตาสำเร็จในก้าวขั้นทากรรมฐานเกิดปัญญาญาณและเจริญด้วยใจวิปปัตยุสสีคือยุวนาสุขภาระเทขอโนนาบุญกับบคครรอัวยเทุกท่าน